Thailand อืม Entertainment Complex เห็นลืมไปแล้วบ่ครับเนี่ยรัฐบาลหวังอย่างยิ่งเลยว่าจะดึงเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวแบบมโหฬารเลย อืมเตรียมเข้าสู่การพิจารณาในเดือนกรกฎาคมครับอันลบก็ลบไป อันที่เฮ็ดนี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวดึงเม็ดเงินก็เฮ็ดไป นะครับเพราะรัฐบาลเฮ็ดหลายอย่างนี่บ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวเด้ครับ จากนั้นแล้ว ครับเพิ่นก็สิมีการประชุมกันครับ ในสภา ช่วงเปิดสมัยประชุม ครับเปิดปุ๊บกันนี่แหละเอาเข้าสภาคุยกันเลย เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในการแถลงข่าว เกี่ยวกับเรื่องนี่แหละครับ Thailand Entertainment Complex นี่แหละ ย้ำกับว่าโครงการนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจระดับโลกเนี่ย ซึ่งมีการแข่งขันกันมากมายก่ายกอง รัฐบาลจะใช้เป็นโมเดลสำคัญในการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว ดึงดูดนักท่องเที่ยวหน้าใหม่ให้เขามาเที่ยวตลอดจนสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เจริญเติบโตอยู่ในระดับที่เหมาะสม โดยขณะนี้รัฐบาลได้ทำการยกร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจร ซึ่งได้เสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาแล้วคาดว่าจะเริ่มพิจารณาได้ในช่วงเปิดสมัยประชุมสภาก็คือเดือนกรกฎาคมที่ผมบอกไปแล้ว ทั้งนี้ครับได้มีการหารือพูดคุยกันกับทุกภาคส่วนอย่างรอบคอบย้ำว่าโครงการนี้บ่แม่นแบบเทื่อเดียวแล้วจบ แต่เป็นการขับเคลื่อนสร้างโอกาสที่สำคัญให้กับประเทศไทยในการต่อยอดการท่องเที่ยวไปในอนาคตนำรัฐบาลยืนยันว่าขั้นตอนทุกขั้นตอนนะครับจะต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใส มีกฎหมายรองรับทุกขั้นตอน มีข้อมูลสนับสนุน ที่สำคัญเพิ่นจะดูแลกำชับ อย่างเข้มงวดบ่มีเฟลบอกยังไงซะ สิมาลักไก่นี่บ่มีทางครับ อืม จะมีหลายอย่างครับร่วมกันอยู่ใน Entertainment Complex บางคนว่ามีแต่การพนันแล้วมันสิมีหยัง เฮ็ดขึ้นมารองรับการพนันอย่าว่านะครับแนวอื่นก็มีอยู่ ปุ่นมีฮอดสวนสนุกปุ่นเห็นบ่เล็กน้อยก็ไปได้สวนน้ำพิพิธภัณฑ์สเตเดียมอเนกประสงค์ในที่ในร่มเพิ่นว่า พื้นที่สีเขียวในการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน เอ่อพื้นที่ส่งเสริมวัฒนธรรมและก็แสดงสินค้าต่างๆศูนย์โอท็อปโรงแรมห้าดาว เอ่อศูนย์นวัตกรรมสำหรับสตาร์ทอัพ แล้วก็ธุรกิจแห่งอนาคตห้างสรรพสินค้าก็จะไปแออัดอยู่นั่นโรงภาพยนตร์เบิ่งหนังดูละครไปมองนั่นครบเบิด เอ่อเวทีคอนเสิร์ตระดับผู้ละระดับโลกเลยครับ เวิลด์คลาสเพิ่นว่าจั่งศูนย์ประชุมและพื้นที่จัดนิทรรศการขนาดใหญ่ ห้านอาหารระดับโอ้มิชลินสตาร์บุเน่ท่าจอดเรือยอชต์ แล้วก็ท่าเรือสำราญแล้วก็คาสิโนครับเอาไปสุดท้ายโมตัวน้อยๆนะครับคาสิโน ครับ โดยเป็นเครื่องมือขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ประเทศตลอดปี แม้ว่าจะเป็นช่วง low season ก็ยังขายได้ครับประเทศไทยคนก็จะมาเที่ยวเงินสะพัดเลย ทั้งนี้เป็นการลงทุนโดยเอกชนบ่ต้องใส่เงินภาษี แม่นบ่ครับคาดว่าจะมีการลงทุนโอ้ประมาณแสนล้านบาท ส่งผลให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสองสาม นะครับสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้ประเทศไทยอย่าง เต็มที่เลยครับรายได้ก็สิเข้ามาโอ้โห นี่เป็นประมาณการนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับถึง สองแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านต่อปีนะครับปีหนึ่งนี่เงินเขาเป็นหมื่นๆล้าน สะใจบ่ละบาด สำหรับเรื่องคาสิโน อืม บ่แม่นเรื่องทุกคนที่เขาไปเล่นได้ไผอยากเข้าไปก็เข้าได้บ่แม่นได้บ่แม่นสวนสนุกได้ จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุม เข้มงวด ตามกฎหมายตามมาตรฐานของโลกนำ อืมตั้งแต่การมีมาตรการดูแลผู้เล่น ผู้เข้าไปในคาสิโนการห้ามเข้ารวมถึงการลงทะเบียนและมีผู้ติดตามผู้เล่น ที่เขาไปได้บ่เขาก็สิเบิ่งทุกอย่างเลย เออบางเทื่อคนมาเล่นการพนันก็เอาลูกเอาเมียมาเที่ยวนำเลยสิเสียเขาอยู่จังไดก็ไป อยู่สวนน้ำที่ละอยู่สวนสนุกที่ละไปเบิ่งหนังดูละครท่าที่ละผัวไปเล่นการพนันเมียก็ไปเที่ยวหม่องอื่นที่ละมันมีหลายแนวอยู่ตัวของอาหารก็มีสรรพสินค้าช้อปปิ้งก็มีเบิ่งคอนเสิร์ตก็ได้แม่ว่าล่ะอันนี้บ่ต้องห่วงเตรียมการไว้พร้อมเบิดล่ะครับเงินก็จะสะพัดได้บาทนี้พี่น้องก็ มีความสุขเพราะว่าถ้าประเทศได้ร่ำรวยเศรษฐกิจดีมาล่ะครับ อืมประชาชนก็อยู่ดีเบ่งบาน บ่หน้าดำหน้าหมองคือ คือตอนนี้นะครับตอนนี้ก็หน้าดำน้อยๆนึงครับเพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดีแล้วก็มีภาวะ ครับ หลายๆอย่างเข้ามาประดังประดีเกี่ยวกับสารหนูเห็นบ่ครับที่อยู่แถวภาคเหนือเห็นบ่ปลาเปือกับเหงือก เป็นตุ่มเป็นหนองขึ้นมา เออมันแพ้สารเคมีแพ้สารหนูบ่หรือมันเป็นเพราะ เออมันไปกินอาหารเป็นพิษหรือมันป่วยเองมัน อืมหรือถึงเวลามันนานี่นาน้ำนาฝนมันป่วยเอง นั่นบ่ครับ เออเออปลาหมอคางดำไปใส่เบิดเนาะบ่ได้ยินข่าวมันเนาะ เออมันก็อยู่ดีมีความสุขแต่เบิดงบไปหลายเติบด้วยครับเอาไปเล่นงานปลาหมอคางดำแล้วก็บ่มีไผเว้าถึงเลยตอนนี้ ครับผมว่ามันก็อยู่ของมันคือเก่าเด้แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่าเฮาไปเว้าถึงมันไง ถ้าเฮาบ่เว้าถึงมันก็บ่เสียเงินหลายปานนี้เด้ไปเว้าถึงมันปุ๊บมันแฮงหลายแฮงหาแฮงหลายครับ เออผมถามว่าตอนที่โควิดเข้ามานะครับกับตอนนี้นะมีคนป่วยคือกันบ่คือกันครับ มื้อนึงก็ป่วยบ่เป็นหน่อยเด้ครับตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยโอ้ยเป็นหมื่นเป็นแสนคือกัน แต่ว่าคนบ่เว้าถึงไง คนบ่ตื่นเต้นไงเขาบ่มานั่งแถลงไงว่ามื้อนี้ป่วยจักคน มื้อนี้ตายจักคน มื้อนี้ต้องเอาคนไปกักไว้อยู่ อิหยังล่ะมองสถานที่แต่ก่อนโอ้ยป่วยมาต้องหนีจากครอบครัวเด้ ห่างผัวห่างเมียเด้ครับห่างลูกห่างเต้าก็เอาไปขังไว้ อืมอยู่หม่องนั่นหม่องนี่แต่สิตนคือหยังนี่ไปเป็นโควิด เศร้าผู้ใดเขายังปล่อยมาเดี๋ยวนี้ถามว่ามีคนเฮ็ดแบบเดี๋ยวบ่มีแล้วป่วยก็กินยาพาราไปกิน สมุนไพรไปนั่นบ่ครับไปเฮ็ดงานคือเก่าบ่ต้องหัวซ่าคนบ่เว้าถึงมันคนบ่ย้านมัน มันเลยบ่เป็นข่าวไง อืมบ่มีไผเว้าถึงวัคซีนเข็มที่สี่เข็มที่ห้าแต่ก็แล่นไปฉีดกันนี่แล้วก็พี่เอิงก็ไปฮอดพุ่น โรงพยาบาลเดชอุดมพุ่นครับ ไปฉีดพากันแล่นไปฉีดตื่นเต้นย่านตายไปไสเขาก็บ่ให้ไปคันบ่มี แอป ว่าไปฉีดยามาเอาไว้ในมือถือเขาลงมาไงเขาก็บ่ให้เขาเขาบ่ครบนะ เออมันเลยได้เป็นย่านไปเบิดบาดเนี่ย ไปฉีดมาแล้วก็มาคู่กันอีกบาดที่ว่ามีผลข้างเคียง เออเสียให้เป็นมะเร็งเฮ็ดให้เป็นนั่นเป็นนี่ โอ้ยฉีดแล้วมันเอาออกบ่ได้แล้วมันเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเข้าไปอยู่ในเซลล์ของร่างกายแล้วสิเป็นหยังก็เป็นทันตัว นั่นบ่ครับสิมาบอกหาว่าเสียงหยังหมอก็ดีบางคนน่ะบ่ต้องมาบอกหรอกครับเพราะว่ามันฉีดเข้าไปแล้วผู้บ่ฉีดก็โชคดีไป นั่นบ่ครับแต่ว่าผู้บ่ฉีดตายก็มีได้บาดนี้ ผู้ฉีดตายก็มี ครับผมนี่ก็ฉีดสามเข็มเต็มอัตราเลยอันที่เขาว่าบ่ดีนะครับอยู่ในร่างกายผมแล้วผมก็บ่อยากไปเอาออกเด้ ครับผมปล่อยมันไว้นี่แหละครับมันอยากเป็นหยังก็เป็นเพราะว่ามันเอาออกบ่ได้นะครับบ่ได้ตื่นเต้นหยังแต่ว่าผมสมเพชนะ คนให้ข่าวนะ มาเว้าให้คนขวัญเสีย ให้คนเขาตกใจให้คนเขาเสียกำลังใจแล้วมื้อหลังนี่เขาสิบ่กล้าฉีดหยังเด้ กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่คนก็บ่ค่อยกล้าไปเด้เดี๋ยวฉีดแล้วมันก็มาบอกว่าไผไปฉีดมานั่นนี่นู่นอีกเขาเลยย้านนะครับแล้วเขาเลยบอกว่าเห็นบ่ล่ะบ่ฉีดหัวมันแล้ว วัคซีนหยังก็สิบ่ฉีดได้บาดฮอดเด็กน้อยบาดนี่ ลางเทื่อมันวัคซีน ที่จำเป็นจำเป็นสำหรับเด็กน้อยมีหลายโตเด้ นั่นบ่ครับอืมลูกโปลิโอจังซี่ครับข้อตีบจังซี่ และมีอีกหลายวัคซีนที่เป็นภาคบังคับ มีข่าวแบบนี้ออกมาบ่อยากพาลูกพาหลานไปฉีดเด้เดี๋ยวมีผลข้างเคียงเดี๋ยวมันใหญ่มากเป็นมะเร็งเดี๋ยวมันนั่นนี่นู่นตีไปใส่เป็นเรื่องเดียวกันเบิด อืมเพราะคนไทยเก่งไงคือมักร่วมมิตรเข้าไปเอาเรื่องนั้นมาผูกเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็แม่นแล้วโอเคแล้วตายแล้ว วุ่นวายแล้ว อืมตื่นตระหนกตกใจผูกเรื่องอื่นมาเป็นเรื่องเดียวกันเก่งขนาดเลย ครับโดยที่บ่มีข้อมูลหรือ ความเป็นจริง อืมฟังกระทรวงสาธารณสุขครับฟังหมอที่เขายังรับราชการอยู่พวกที่มันออกจากราชการไปแล้วน้องเทือกับเปลี่ยนเพี้ยนก็มีเด้คิดหลายนะครับ เออบ่ได้เก้าอี้แน่นั่นนี่นู่นแน่เสียใจแน่จักหยังแน่ผิดหวังแน่ นั่นบ่ครับเออก็เว้าไปเรื่อยขาเก้าอี้หมู่ที่ยังนั่งอยู่ในตำแหน่งหรือน้องนุ่งที่กำลังเฮ็ดงาน แบบโอ้โห นั่งนาสากันนะมาครับ อืม เอาเห็นพอดีพอดีครับท่านจะบ้าก็บ้าผู้เดียวแต่อย่ามาพาหมู่เขาบ้านำ